ความหลากหลายทางชีวภาพถือเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและระบบนิเวศที่สมดุล หล่อเลี้ยงชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ ทั้งในด้านความมั่นคงทางอาหาร สุขอนามัย วิถีการดำรงชีวิต การพัฒนาเศรษฐกิจ รวมถึงการบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
เนื่องจากประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีความ สมบูรณ์ในเรื่องความหลากหลายของชีวภาพเป็นระดับ top 20 ของโลกนะครับซึ่งก็เป็น ปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ประเทศไทยมีข้อได้เปรียบในเรื่องของต้นทุน ในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมนะครับจากทรัพยากรที่เรามีอยู่ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องบริหารจัดการนะครับในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศให้มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับหรือสผ.ก็เป็นหน่วยประสานงานกลางนะครับภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะครับแล้วก็มีท่าที่ในการบริหารจัดการนะครับกำกับดูแลเรื่องของการอนุรักษ์นะครับฟื้นฟูการใช้ประโยชน์แล้วก็การแบ่งปันเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่เกิดขึ้นจากความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยครับ
เพื่อนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ของอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ คศ 2050 Living in Harmony with Nature การมีชีวิตที่ดีควบคู่กับการมีธรรมชาติที่สมบูรณ์ เพื่อร่วมประคับประคองให้มนุษย์และความหลากหลายทางชีวภาพ อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน